อ่าสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้อ่าเป็นวันหยุดของปีใหม่เนาะ
ปี
ก็วันนี้ก็วันที่สิบสองก็ยังมาถึงสิบสามเตื้อ
ใหม่แก้วก็มาเยือนแหมแล้ว
นะก็ผมจะหยุดก่อนนะฮะวันนี้ก็ จะพาไปแอ่วที่ไหนวะดอยสุเทพนะครับ
ขอฮือโจกดีเป็นส
เป็น
ี
สถานที่
ขอฮือมั่งมีเงินทองเข้าของ
โอ้โห เชิดหน้าชูตาของใน
บ่คัด
จังหวัดเชียงใหม่เฮาเนาะ
บ่เกียมหอมแดงหอมเตรียมขายด
ก็ ส่วนมาก ทั้งต่างชาติแล้วก็
ี
โอ้โหคนกรุงเทพนะคนต่างจังหวัดก็ชอบมาแอ่วกันนะครับวันนี้ผมจะพาไปพอนะครับความงามของไอ้
เก่าปนคนเก่าไปใหม่มา
อ่าดอยสุเทพนะว่ามันเป็นอย่างไรนะแล้ว
ขอฮือได้ดีเหียกรรม
ตัวผมมาทางนี้เลยนะครับไปขึ้นรถนะ
บ่ซ้ำบ่เติมเริ่มตั้งเก่าใหม่ ในวันดีวันนี้ปีใหม่แก้
ครับเดี๋ยว ผมจะพาไอ้เพื่อนๆนะครับไปแอ่วดอยสุเทพด้วยกันนะตามผมมาเลยนะ
ประเพณีประเสริฐเลิศแล้ว พุทธผ่องแผ้วแววใส
กำปอนใด ขอไว้ใจได้ดี ขอฮือมั่งมีสีสุขสดใส
คิดอย่างฮือได้ดังใจ ฝันดีตีได้เลขหวยขอฮือร่ำฮือรวยถูกหวยรางวัล ขอฮือโชคดีมั่งมีสีสุขทุกท่านขออวยใจในวันดีปีใหม่แก้ว
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่อนุสาวรีย์ของครูบาศรีชัยแล้วนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยการขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากครับ เพราะมันมีถนนหนทาง ก็บ่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะทางขึ้นไปก็แคบนะบ่ลาดเรียบ ต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรและต้องปีนเขาขึ้นไปใช้เวลาถึงห้าชั่วโมง จนมีคำกล่าวขานกันทั่วไปในสมัยนั้นว่า ถ้าบ่มีพลังบุญและความศรัทธาเลื่อมใสจริงๆก็บ่มีโอกาสได้ไปกราบพระธาตุดอยสุเทพ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา มาจากวัด บ้านปางจังหวัดลำพูน เป็นผู้ริเริ่มดำเนินการสร้างถนนขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพ โดยมีเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่สมัยนั้นเป็นผู้ เริ่มขุดดินด้วยจอบ เป็นปฐมฤกษ์ ตรงหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ในปัจจุบันใกล้ๆกับบริเวณน้ำตกห้วยแก้ว โดยเริ่มสร้างวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัย และเจ้าแก้วนวรัตน์และพระภิกษุสงฆ์ประชาชนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกที่บันไดนาคเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปด เมื่อข่าวการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพได้แพร่สะพัดไปยังจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ ชาวพุทธที่เลื่อมใสในครูบาศรีวิชัยต่างทยอยกันมาจากทั่วสารทิศจนเต็มบริเวณเชิงดอยมด เพื่อมาร่วมกันสละแรง ร่วมกันสร้างถนนโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันๆ เนื่องจะมีประชาชนเข้ามาร่วม กันสร้างถนนประมาณ สามถึงสี่ พันคนจากทั่วทุกจังหวัดทางภาคเหนือ รวมไปถึงอุตรดิตถ์พิษณุโลก ปริมาณคนงาน ที่มาช่วยนั้นมากเกิน ความต้องการของครูบาศรีวิชัยจึงได้กำหนด ให้สร้างถนน หมู่บ้านละสิบวาต่ออัน และต่อมา ได้ลดลงเหลือหมู่บ้านละประมาณ สองถึงสาม วา เพราะจะมีคนมาขอร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นเรื่อยๆนับเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก ที่การสร้างถนนขึ้นบนภูเขา ยาวถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรใช้เวลาเพียง ห้า เดือนกับ ยี่สิบสอง วัน ทั้งทั้งที่อุปกรณ์การสร้างมีเพียงแค่จอบและเสียมเท่าอัน อุปกรณ์ทันสมัย เช่นในปัจจุบันยังบ่มีเลย และมีพิธีการเปิดใช้ถนนใหม่ ได้เริ่มเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โดยครูบาศรีวิชัยเป็นคนแรกที่นั่งรถยนต์ขึ้นดอยสุเทพ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับผม
ประเพณี ประเสริฐเลิศแล้ว พุทธผ่องแผ้วแววใส
โอเคครับผม ตอนนี้ ที่ดอยสุเทพแล้วนะครับ นี่เป็นทางบันไดขึ้นนะครับ รถรางเนอะ
สุขสดใส
บันไดนาคนะครับ ตอนนี้ผมจะพา เตียวขึ้นไปบนพุ้นเนาะ มัน จะเห็นตรงไหนนะครับอันนี้ตามคอยผมมานะครับ
ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขทุกท่านขอไว้ใจในวันดีปีใหม่แก้ว
ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขทุกท่าน
ขออวยใจในวันนี้ปีใหม่แก้ว
โชคดีปีใหม่เจ้า
จะหาดวงเดียวจะรุ่งไม่เป็นตา เกิดมาทำไมจะตายแล้วก็เหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่บ้างพาไม่ดีอะไร มัน
ขอฮือมั่งมีเงินทองเข้าของ บ่อคัด บ่อเขียมหอมแดงหอมเตรียมขายดี
ปี เก่าปนคนเก่าไปใหม่มา ขอฮือได้ดีเฮียกรรม บ่ซ้ำบ่เติมเริ่มตั้งเก่าใหม่ ในวันดีวันนี้ปีใหม่แก้ว
ประเพณีประเสริฐเลิศแล้ว พุทธผ่องแผ้วแววใส
กำปอนใด ขอไว้ใจได้ดี ขอฮือมั่งมีสีสุขสดใส
คิดอย่างฮือได้ดังใจ ฝันดีตีได้เลขหวยขอฮือร่ำฮือรวยถูกหวยรางวัล ขอฮือโชคดีมั่งมี
ครับตอนนี้ผมมาถึงที่ พระธาตุดอยสุเทพเรียบร้อยนะครับ ขึ้นบันไดนะครับจากขึ้นขึ้นบันไดแล้วโอ้ เป็นการออกกำลังกายอย่างดีเลยนะครับวันนี้ เราเดินตามผมมาข้างในครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปใน ในพระธาตุนะครับ ครับเดินครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงในนะ ก่อนที่จะไปดูตรงในนะเดี๋ยว เราจะเที่ยวไปรอบๆพระธาตุดอยสุเทพ แล้วจะไปดูวิวนะครับ ว่ามันงามมากไปนะเราสามารถพอ นะครับจากนี่นะครับเข้าไปเมืองเชียงใหม่ได้เลยมันสวยงามมากไปนะตรงนี้ ปล่อยประมาณนี้เลย เชิญครับ ต้นนั้นคือต้นมะนุนเนาะ ภาษาเหมือนในภาษาคำเมืองของมะนุน เนี่ยภาษาไทยเป็นของขนุนนี่นะฮะ บางคนแบบก็บอกว่าถ้า เอาปลูกไว้หลังบ้านนะครับจะช่วยหนุนนำให้คนในบ้านที่อยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองไปนะ ตอนนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ อันนี้ก็ ฟังหูไว้หูเนอะ โอเคพาไปทางพ้นแล้วกันครับ
ไว้ใจใน
โชคดีปีใหม่
ปี ใหม่แก้วก็มาเยือนแหมแล
ครับอันนี้เป็นระฆัง เพื่อนบอกว่าถ้าใครขึ้นมาแอวแล้วนะฮะ ข้อระฆังดูนะครับเพื่อนว่า มันจะเฮงนะครับ ตามความเชื่อของ
ปี เก่าพ้นคนเก่าไปใหม่มา ขอฮือได้ดีเหียกรรม บ่ซ้ำ
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ จุดชมวิวจากพระธาตุดอยสุเทพครับ มาที่เลยนะครับ ครับมอง ลงไปทางล่มพ้นนะครับอาจจะมีแล้วก็หมอกบัง เล็กหน่อยนะครับ อาจจะหันบ่ชัดนะครับในเมืองเชียงใหม่วันนี้อากาศบ่ค่อยเคลียร์เท่าใดเนาะ หรือว่าผมใส่แว่นดำไปก็หา โอ้ใส่แล้วฮะผมว่าใส่แว่นดำไปแล้ว มาเลยมองเออ บ่ค่อยชัดนะครับเออฉันใดฉันนั้นนะครับเขาใส่แว่นสีอย่างเขาก็จะมองหันสีนั้นนะครับอย่างนี้ใส่แว่นดำอ๋อมองมาทางพ้นมันมัวไปหมดเนาะใส่สีส้มก็เป็นสีส้มนะครับใส่สีแดงก็พอหันสีแดงนะครับวันนี้ นะฮะการที่เราจะ มองอย่างนะครับเราจะไปมองด้านเดียวนะครับมองหลายๆด้านเปิดอกเปิดใจ อ่า รับรู้สิ่งใหม่ๆนะครับที่เราได้ จะได้เจอนะครับอย่าไปทิ้งไปขว้างโอกาสที่มันลอยเข้ามาหาเราทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบอกว่าอย่างนะฮะ อย่างวันนี้เออผมบอกนะฮะ ทำให้ได้ข้อคิดนะครับว่าการใส่แว่นเนี่ย ถ้าใส่แว่นที่มันถูกต้องเนาะ มันก็เห็นในสิ่งที่ถูกต้องถ้าใส่แว่นผิด มันก็หันใส่สิ่งที่ผิดนะครับวันนี้ ครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาใน พระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ มาฟังประวัติสั้นๆนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหารเป็นวัดที่มีความสำคัญในแง่ประวัติศาสตร์ และเป็นวัดท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวไทยทั่วไปในฐานะที่เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากวัดหนึ่งของประเทศไทยตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าสิบสาม เมตร อยู่ในเขตตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อย่างองค์เจดีย์ที่เฮาหันตรงนี้นะครับตั้งอยู่บน ยอดเขาแห่งนี้ที่มีชื่อว่าดอยสุเทพ แต่เดิมเป็นที่อยู่อาศัยของฤาษีมีนามว่าสุเทวะเป็นภาษาบาลี มีความหมายว่าเทพเจ้าที่ดีซึ่งตรงกับความหมายของคำว่าสุเทพนั่นเอง เพราะฉะนั้น จึงได้ชื่อว่าดอยสุเทพ ซึ่งมาจากชื่อของฤาษี คือสุเทวฤาษีครับ
ก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติมประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่ม
ครับตอนนี้ก็ชาวต่างชาติอย่างก็เข้ามาแอวมากนะครับตรงนี้
ปีแล้วมีทุกข์มีเศร้าพอเสี่ยงปีเก่าเฮาพอลืมมันปีใหม่เมืองเฮาสำคัญคือดีม่วนงานสุขสันต์กันไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาตั้งไปสู่วัดว่าปากันฟังเทศธรรม ดื่มด่ำพ้นบุญอุ่นใจ
ห่วมงานบุญสุนทานทำดีประเพณีคนสายทั่วไปได้แอวม่วนใจได้ผลบุญนำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติมประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเปิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ ดำหัวคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่เคยเลี้ยงเฮามา
ครับตอนนี้
รู้ตี
ผมก็จะเดินลงไปลุ่มนะตะกี้เขาขึ้นไป บนแล้วก็เดินไปแอวใน บริเวณของพระธาตุดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่เขาเดินขึ้นนะครับ เราก็ น่าจะยากหน่อยเนาะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ทางเตื้อ แต่ตอนนี้เรากำลังเตียวลงนะครับ เตียวลงแล้วเราก็หูทางแล้ว มันก็จะเตียวง่ายหน่อยนะครับ เหมือนกันครับการ ทำธุรกิจทำใหม่นะครับการเริ่มต้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ แต่ว่ายากหน่อยนะครับยากหน่อยยากอย่างยากตอนที่เราจะบอกว่า วิธีที่เดินไปนะครับแต่มัน ง่ายถ้าเราทำตามคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะจะทิ้ง หนทางทิ้งหอยทางเพื่อเราเตียวตามไปนะไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ อยากจะพาข้อคิดไว้ตรงนี้ว่า ทุกๆการเริ่มต้นน่ะ มันยากเสมออยู่ที่ว่าเราจะอดทน แล้วก็มุ่งมั่นไปถึงความสำเร็จได้อย่างไรถ้าเราแบบล้มเลิกไปก่อนนะครับเราทุกคนนะไปถึงที่ความสำเร็จ แน่นอนครับ นะครับตอนนี้ผมจะพาลงไปนะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ทริปมาแอ่วดอยสุเทพนะครับตอนนี้ก็ได้จบลงแล้วนะครับ อ่าก็มีคำอย่างคำขวัญบอกไว้ว่า ถ้าใคร หรือว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเข้ามาอย่างในเชียงใหม่แล้วบอกขึ้นมาดอยสุเทพเนี่ยก็บอกว่าบัดถึงอ่าเชียงใหม่ที่ไหน อ่าขอเชิญทุกท่านนะครับที่มาแอ่วเชียงใหม่แล้วก็ แวะขึ้นมาแอ่วบนพระธาตุดอยสุเทพได้มากราบไหว้ ครูบาศรีวิชัยแล้วก็พระธาตุดอยสุเทพเนอะ ครับ ถ้า ต่อไปนะครับผมจะพาไปแอ่วที่ไหน ก็ติดตามวิดีโอผมในวิดีโอต่อไปนะว่าผมจะไป ที่ไหนนะครับวันนี้ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ